เบสแพททริคควงกันร่วมงาน after party เมย์พิชญนาฏสาขากร กับไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์คงสิริการ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ก็จะพามาเก็บตกบรรยากาศ after party เมย์พิชญนาฏสาขากรนะคะ กับไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์คงสิริการนะคะ นับเป็นค่ำคืนที่สุดแสนจะพิเศษ ที่เป็นการรวมตัวกันของบรรดาเหล่าซูเปอร์สตาร์ทั่วฟ้าเมืองไทยก็ว่าได้นะคะสำหรับงานฉลองมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวป้ายแดงนะคะ ระหว่างไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์คงสิริการนะคะ กับเมย์พิชญนาฏสาขากร กับเจ้าของแฮชแท็กก็ว่าจะไม่รัก ซึ่งบรรยากาศภายในงานนะคะ ถูกตกแต่งออกมาอย่างสวยงามอลังการ เออล้นไปด้วยความโรแมนติกนะคะ สมกับที่หลายๆคนเนี่ยจับตามอง และบรรยากาศความอบอุ่นนะคะ ก็อัดแน่นเช่นกัน ซึ่งในงานนะคะก็มีช็อตน่ารักน่ารักหลายๆช็อตนะคะ รวมไปถึงช็อตที่น้องเบสรักวนีนะคะ ที่กำลังเต้นอยู่ในงาน after party อย่างสนุก แต่เอ๊ะหากสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นว่ามีบอดี้การ์ดยืนอยู่ด้านหลังของน้องเบสด้วยนะคะ นั่นก็คือหนุ่มแพทริกค่ะแหมแหมแหมเขาก็ควงคู่กันออกงานอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ได้เห็นแค่นี้นะคะ ก็ทำเอากองเชียร์เบสแพทริกเนี่ยหัวใจฟูขึ้นมาเลยทีเดียว ท้ายนี้นะคะ ทางทีมงานเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวป้ายแดงเมย์บิ๊กด้วยนะคะ
ก็คุณอยู่ใกล้กัน ก็ผมรอคุณมานานแสนนาน โอ้วันนั้น
Can see the star all the way from here.
ผู้จัดกรนด่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะลูกคงลูกค้าของไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือว่ารถต่างๆ ตอนนี้ครับด่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเพราะว่าคุณเล่นมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ เออสำหรับเออหมดแล้วฮะผมเห็นลายกล้องของแต่ละคนนะฮะ คุณเล่นภาพร่วมกันวันนี้เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะครับ ผมมีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่อยากจะบอกให้คุณทุกคนได้ร่วมกันนะครับ อันนี้เป็นภาพสวยงามครับสิ่งสวยงามหลังจากนี้คือการเปิดตัวเจ้าบ่าวเจ้า
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ